สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สาม ของซีรีส์ Fit From Home นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาออกกำลังกายในส่วนของก้นแล้วก็ขากันเนาะเพราะว่าวันที่ หนึ่ง กับ สองเนี่ยเราก็ออกกำลังกายไปในส่วนของการ burn ทั่วร่าง แล้วก็หน้าท้องกับแขนแล้วนะคะ วันนี้ก็เน้นๆให้ก้นเด้งแล้วก็ขาเรียวนะคะ มาขั้นตอนแรกนะคะ เราต้อง warm up กันก่อนเนาะสำหรับท่า warm up นะคะ เราจะนั่งลงไปเลยค่ะ เปิดสะโพกนะคะ แล้วก็ขึ้นมา นั่งลงไป เปิดสะโพกแล้วก็ขึ้นมา สอง squat แบบ low squat ไปเลยนะคะ ขึ้น สาม สี่ โอเค ห้า โอเคแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เอาเท้าชิดกัน เอามือจับที่พื้นค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆยกก้นค่ะ ยกก้นส้นลงที่พื้นไว้ตลอดนะคะ ทั้งฝ่าเท้าเนี่ยติดกับพื้นเหยียดขาค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กลับมาที่เดิม หนึ่งนะคะ ห้าทีค่ะ สอง สาม สี่ และห้านะคะ ต่อไปเราจะมาแกว่งขากันค่ะ เราจะวอร์มข้อสะโพกนะคะ แกว่งไปด้านหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาด้านหลังอย่างนี้ด้วย สิบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ สลับข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ช่วงนี้ work from home นะคะ หลายคนนั่งนานๆเนี่ย ขามันตึงเนาะ เวลามาออกกำลังกายเนี่ยเราก็เจ็บขาเจ็บหลังนะคะ ก็เรามา warm up แบบนี้มันก็ดี มันจะทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยทำได้อย่างสะดวกมากขึ้น แล้วก็เวลาเราออกกำลังกายจะได้ไม่เสี่ยงกับอาการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นได้จากอาการกล้ามเนื้อมันตึงนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับท่าแรกของเรานะคะ เดี๋ยวจะเปิดฉากด้วยท่า squat กันนะคะ ท่า squat เสร็จค่ะ ยกขาไปข้างๆนะคะ แล้วก็ยกไปอีกด้านหนึ่งค่ะ ท่านี้นะคะ ได้ก้น ได้หน้าขา ได้ต้นขาด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะมีท่ายืนแล้วก็ท่านั่งด้วย เริ่มรู้สึกยังคะ ขาก้นเบิร์น เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะท่า sumo squat กัน sumo squat ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยทำแบบธรรมดาถูกไหมคะ แต่ทีนี้นะคะเราจะลงไป เสร็จแล้วเนี่ยยกค่ะ แล้วค่อยขึ้นมา ท่านี้นะคะ นอกจากที่คุณจะได้ต้นขาด้านในก้นแล้วนะคะ ก็ได้ในส่วนของน่องด้วย กระชับน่องในตัวค่ะ ท่านี้ท่าโปรดของดาวเลยนะคะ เวลาทำรู้สึกมันโดนสุดๆเลยอะโดนมากกว่าสควอตอีก จะโดนคนละส่วนด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะโดน ฝั่งนี้มากกว่า ถ้าสควอตโดนก้นแล้วก็หน้าขา โอเค ท่าสองผ่านไปนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ท่าลันช์นะคะ ท่าลันช์ตรงนี้ค่ะ ให้เราแบบ ลงไปนะคะ จากนั้นชิด เตะนะคะ ชิดแล้วก็เตะไปด้านหน้า ทำฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยสลับข้าง ส่งตัวดีๆค่ะ โอเค ต่อไปสลับข้างนะคะ เหมือนเดิมเวลาขึ้นมาเนี่ยใช้แรงจากก้นกับขาของเรานะคะในการดันตัวขึ้น เตะเกร็งหน้าท้อง อีกแค่สองท่า ท่ายืนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปบนเสื่อแล้ว ถ้ายืนพวกนี้เนี่ยเราก็ เน้นเน้นเลยในส่วนของต้นขาซะมากกว่า เพราะว่าพวกปั๊มก้นเนี่ยเราจะเก็บไว้ทำบนเสื่อนะคะ จะโดนเยอะกว่ามากเลย โอเค ต่อไปค่ะ มือผสานกัน นะคะ จากนั้น งอเข่าเล็กน้อย ค่อยๆลง ขึ้นมา ขมิบก้นเข้าหากัน ค่อยลง ต้องขมิบก้นนะคะท่านี้คีย์หลักเลยค่อยๆลงแล้วขึ้นมาขมิบก้นเข้าหากัน งอเข่าลง โดนแล้วขึ้นมา ฮึบ ตอนลงเนี่ยลงค่อยๆขึ้นมาจังหวะเดียว ขมิบก้น ดีมากค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะหาฝาผนังนะคะหรือว่าเป็นเก้าอี้ก็ได้ค่ะ ถือไว้นะคะจากนั้นให้เราเตะไปด้านหลังค่ะอย่างนี้นะคะ สลับกันซ้ายขวา โอเค เสร็จแล้วค่ะไปบนเสื่อกันเลย นั่งลงไปเลยนะคะ เราจะเริ่มจากท่านี้กันก่อนละกันนอนลงไป ท่าบริดจ์นะคะท่าบริดจ์ยกขึ้นมาขมิบก้นเข้าหากันค่ะ เอามือเรายกขึ้นอย่างนี้มันก็จะยากขึ้น ขมิบก้นเข้าหากันเยอะๆเลย โอเคต่อไปนะคะเขย่งปลายเท้าค่ะ ก็จะยากขึ้นนะคะแล้วก็ได้ในส่วนของน่องด้วย พร้อมนะคะ ท่าเดิมเลยค่ะแต่รอบนี้นะคะเราจะรู้สึกว่ามันจะยกได้แบบมากกว่าเดิมเพราะว่าเราเขย่งเท้านะคะ เขย่งเท้าค้างไว้เลยค่ะ กล้ามเนื้อน่องแบบโดนสุดๆเลย โอเค ต่อไปค่ะ เราจะเน้นในส่วนของขาหลังตรงนี้นะคะ ก็คือให้เราถอยขาออกไป พร้อมกับเอาส้นเนี่ยจิกที่พื้นไว้นะคะ แล้วก็ขึ้นมา เราจะขึ้นได้นิดเดียวนะคะ แต่นั่นคือท่าที่ถูกต้อง เพราะว่าเราอยากให้มันโดนในส่วนของ แฮมสตริงมากขึ้นนะคะ ขาหลังของเรา โอเค ทีนี้ค่ะ พลิกตัว ท่านี้นะคะ โดนก้นสุดๆเลย เป็นท่า donkey kick นะคะ ออกไปอย่างนี้ กลับมา ตอนที่กลับมานะคะ เราจะไม่ให้เท้าของเราเนี่ย ให้เข่าของเราเนี่ยแตะที่พื้นนะคะ ไม่ต้องพักขาค่ะ ขึ้นไปเลย แล้วก็กลับมาเตะออก เยี่ยม เมื่อยเหมือนกันท่านี้ ดูแบบง่ายๆ โอเค ตอนนี้สลับข้างนะคะ ไหวเนาะ วันนี้เน้นความเมื่อยค่ะ ไป เหมือนเดิม เข่าไม่พักค่ะ เข่าลอยจากพื้นนะคะ ก็เตะออกไป เกร็งก้น เราจะต้องรู้สึกถึงก้น แฮมสตริง โอเค ต่อไปค่ะ เป็น Fire Hydrant นะคะ ท่าสุดท้ายของเรา เปิดขากลับมา แล้วก็เปิดต่อ แบบนี้นะคะ ท่าสุดท้ายแล้ว สู้ๆ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ยกขาไปข้างๆนะคะ แล้วก็ยกไปอีกด้านหนึ่งค่ะ ท่านี้นะคะ ได้ก้น ได้หน้าขา ได้ต้นขาด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะมีท่ายืนแล้วก็ท่านั่งด้วย เริ่มรู้สึกยังคะ ขาก้นเบิร์น เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ท่า sumo squat กัน sumo squat ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยทำแบบธรรมดาถูกไหมคะ แต่ทีนี้นะคะเราจะลงไป เสร็จแล้วเนี่ยยกค่ะ แล้วค่อยขึ้นมา ท่านี้นะคะ นอกจากที่คุณจะได้ต้นขาด้านใน ก้นแล้วนะคะ ก็ได้ในส่วนของน่องด้วย กระชับน่องในตัวค่ะ ท่านี้ท่าโปรดของดาวเลยนะคะ เวลาทำรู้สึกมันโดนสุดๆเลยอะ โดนมากกว่าสควอตอีก จะโดนคนละส่วนด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะโดน ฝั่งนี้มากกว่า ถ้าสควอตโดนก้นแล้วก็หน้าขา โอเค ท่าสองผ่านไปนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ท่าลันช์นะคะ ท่าลันช์ตรงนี้ค่ะ ให้เราแบบ ลงไปนะคะ จากนั้นชิด เตะนะคะ ชิดแล้วก็เตะไปด้านหน้า ทำฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยสลับข้าง ส่งตัวดีๆค่ะ โอเค ต่อไปสลับข้างนะคะ เหมือนเดิมเวลาขึ้นมาเนี่ยใช้แรงจากก้นกับขาของเรานะคะ ในการดันตัวขึ้น เตะเกร็งหน้าท้อง อีกแค่สองท่า ท่ายืนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปบนเสื่อแล้ว ถ้ายืนพวกนี้เนี่ย ดาวก็ เน้นเน้นเลยในส่วนของต้นขาซะมากกว่า เพราะว่าพวกปั๊มก้นเนี่ย เราจะเก็บไว้ทำบนเสื่อนะคะ จะโดนเยอะกว่ามากเลย โอเค ต่อไปค่ะ มือผสานกัน นะคะ จากนั้น งอเข่าเล็กน้อย ค่อยๆลง ขึ้นมา ขมิบก้นเข้าหากัน ค่อยลง ต้องขมิบก้นนะคะ ท่านี้คีย์หลักเลย ค่อยๆลงแล้วขึ้นมา ขมิบก้นเข้าหากัน งอเข่าลง โดนแล้วขึ้นมา ฮึบ ตอนลงเนี่ย ลงค่อยๆ ขึ้นมาจังหวะเดียว ขมิบก้น ดีมากค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ หาฝาผนังนะคะ หรือว่าเป็นเก้าอี้ก็ได้ค่ะ ถือไว้นะคะ จากนั้นให้เราเตะไปด้านหลังค่ะ นี้นะคะ สลับกันซ้ายขวา โอเค เสร็จแล้วค่ะ ไปบนเสื่อกันเลย นั่งลงไปเลยนะคะ เราจะเริ่มจากท่านี้กันก่อนละกัน นอนลงไป ท่าบริดจ์นะคะ ท่าบริดจ์ยกขึ้นมา ขมิบก้นเข้าหากันค่ะ เอามือเรายกขึ้นอย่างนี้มันก็จะยากขึ้น ขมิบก้นเข้าหากันเยอะๆเลย โอเค ต่อไปนะคะ เขย่งปลายเท้าค่ะ ก็จะยากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของน่องด้วย พร้อมนะคะ ท่าเดิมเลยค่ะ แต่รอบนี้นะคะ เราจะรู้สึกว่ามันจะยกได้แบบมากกว่าเดิม เพราะว่าเราเขย่งเท้านะคะ เขย่งเท้าค้างไว้เลยค่ะ กล้ามเนื้อน่องแบบโดนสุดๆเลย โอเค ต่อไปค่ะ เราจะเน้นในส่วนของขาหลังตรงนี้นะคะ ก็คือให้เราถอยขาออกไป พร้อมกับเอาส้นเนี่ยจิกที่พื้นไว้นะคะ แล้วก็ขึ้นมา เราจะขึ้นได้นิดเดียวนะคะ แต่นั่นคือท่าที่ถูกต้อง เพราะว่าเราอยากให้มันโดนในส่วนของ แฮมสตริงมากขึ้นนะคะ ขาหลังของเรา โอเค ทีนี้ค่ะ พลิกตัว ท่านี้นะคะ โดนก้นสุดๆเลย เป็นท่า donkey kick นะคะ ออกไปอย่างนี้ กลับมา ตอนที่กลับมานะคะ เราจะไม่ให้เท้าของเราเนี่ย ให้เข่าของเราเนี่ยแตะที่พื้นนะคะ ไม่ต้องพักขาค่ะ ขึ้นไปเลย แล้วก็กลับมาเตะออก เยี่ยม เมื่อยเหมือนกันท่านี้ ดูแบบง่ายๆ โอเค ตอนนี้สลับข้างนะคะ ไหวเนาะ วันนี้เน้นความเมื่อยค่ะ ไป เหมือนเดิม เข่าไม่พักค่ะ เข่าลอยจากพื้นนะคะ ก็เตะออกไป เกร็งก้น เราจะต้องรู้สึกถึงก้น แฮมสตริง โอเค ต่อไปค่ะ เป็น five hydrant นะคะ ท่าสุดท้ายของเรา เปิดขากลับมา แล้วก็เปิดต่อ แบบนี้นะคะ ท่าสุดท้ายแล้ว สู้ๆ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ เซตที่สองผ่านไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เหงื่อแบบออกเยอะไหม เมื่อยสุดๆไหมคะ ก็วันนี้ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สาม เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันในตอนที่สี่ค่ะ ซึ่งตอนที่สี่อ่ะพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเราจะเปลี่ยนการออกกำลังกายนะคะ ให้มันเข้มข้นมากขึ้น เป็นแบบ Pyramid Workout นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันค่ะ